ไปที่ชัยนาทนะฮะชาวบ้านเขาบอกเลยบอกช่วยดูหน่อยซิลุงคนนี้ฮะน่าจะเมาแน่ๆฮะขี่มอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏขี่ไปแบบนี้ฮะเลื้อยไปก็เลื้อยมาแบบนี้น่าหวาดเสียวขนาดไหนไปดูคลิปครับ
ชั่วโมงสุดท้ายห้าโมงเย็นสิบแปดนาทีนะครับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กฟังได้ทั่วประเทศพร้อมกับกรุงเทพที่ เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ มื้อเย็นกินน้ำพริกอะไรดี
กลางวันแสกๆครับคุณผู้ชมมาคลิปผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายนี้นำมาโพสต์ไว้ขณะที่ตัวเองเนี่ยขับรถกลับบ้านในพื้นที่ตำบลโพงามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทครับปรากฏว่าเจอผู้ชายคนนี้ครับอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่บนถนนแล้วก็นำหน้ารถของเขาผู้ชายคนนี้เสื้อก็ไม่ใส่และการขี่รถของเขารู้สึกดูฮะดูดีๆคุณผู้ชมเหมือนส่ายไปส่ายมาคล้ายกับคนเมาหลายครั้งปรากฏเกือบเซตกข้างทางเลยและเกือบที่จะข้ามเลนสวนมาแล้วทำให้คนถ่ายเองนะฮะแล้วก็เพื่อนที่นั่งรถมาด้วยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็หวาดเสียวไปด้วยรวมทั้งรถคันอื่นนะปรากฏบางทีเนี่ยคันที่เลนตรงข้ามบางทีลุงเกือบจะไปชนเขาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะสอบถามเจ้าของคลิปชื่อว่าคุณพอสบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังจะกลับบ้านบังเอิญนะฮะรถคันเนี้ยมอเตอร์ไซคันเนี้ยเห็นละว่าขี่แปลกๆแล้วเซไปเซมาแถมคนขี่ไม่สวมเสื้ออีกก็เลยเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นตัวเองก็เลยพยายามไม่แซงแล้วก็ขับตามคอยกระพริบไฟคันที่ขับสวนมาให้ระวังรถมอเตอร์ไซค์ของลุงด้วยจนกระทั่งถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านนะครับคุณพอสก็จบคลิปไปแต่ไม่ทราบว่าลุงรายนี้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพหรือไม่แต่ที่นำคลิปมาโพสต์ก็อยากฝากเตือนสติผู้ชอบดื่มทุกคนว่าเมาไม่ขับเมาไม่ขี่เพราะจะทำให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทางเดือดร้อนได้นะฮะและคุณผู้ชมตอนที่ลุงจะขับกลับขอโทษนะฮะฟังจากวิทยุเมื่อกี้ที่เขาเปิดเลยนะห้าโมงเย็นเองอ่ะคุณผู้ชมฮะดีว่ายังเป็นกลางวันคนยังเห็นถ้าเป็นกลางคืนนะคุณนุ่นแล้วไฟก็ไม่มีไม่เปิดอีกจะเกิดอะไรขึ้นระมัดระวังกันนะครับผม
เนาะ อ๋อ เซไปเซมาแบบนี้ไม่สงสัยเลยนะคะ